แล้วนะ
อะไรนะ
ใช่อัดแล้วเนี่ย
ครับวันนี้ช่างแดงมากด Gmail ตัวนี้
รุ่นอะไรเอ่ย
SAMSUNG A10 นะครับ ไปเช็คดู
รุ่นเก่าแล้ว
ครับ เก่าไหม SAMSUNG A10
เก่ามาก
เก่ามาก ตัวนี้ CPU เท่าไหร่
จำไม่ได้ไม่ได้ดู
แรมเท่าไหร่ ROM เท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ดู
จะได้เรื่องไหมเนี่ย อันนี้นะครับ
ก็ไม่รู้นะ
เช็คดูว่าติด Gmail อาการยังไงเนี่ยฮะ อาการนี้คือติด Gmail เราเริ่มเลย
สร้างอีเมลใหม่ก็ไม่ได้นะ
ครับวันนี้สร้างใหม่ไม่ได้ต้องกับ Gmail นะครับตอนนี้เราเริ่ม วิธีการ
ไม่เคยมานานแล้วแบบ
ใส่ Gmail เรียบร้อย เอาใหม่ ปิดเปิดเครื่องใหม่ เมื่อกี้เราใส่ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ
ไม่ถึง5 นาทีตามที่บอกไหม ว่าก่อนจะมาอ่านบอกว่าไม่ถึง10 นาที
พ่อลูกก็สนุกสนาน
จะถึง5 นาทีหรือเปล่า
เตรียมซิมที่ตั้งพินไว้นะครับ
แล้วเสียบคอมไว้ทำไมอ่ะ เนี่ยใส่ชาร์จเสียบคอมไว้ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้พ่อจะเข้าดาวน์โหลดโหลดเช็ค
เช็ครุ่นเนาะ
ครับ
ในฟอง
iPhone 5พ่อไปไหนเนาะ iPhone 5พ่อ ก็จะตั้งพินซิม
1 นาทีแล้วนะ
เครื่องมาหรือยัง
ตอนนี้อัด2 นาทีแล้วแต่จับเวลา1 นาที เจอแล้วใช่ไหม
ยังไม่เจอลองดูว่าเครื่องตั้งหรือยังพิน จำไม่ได้ อันนี้ตั้งพินหรือยังลองเช็คดู ปล่อยมันตั้งพินมันจะได้ง่ายๆ น่ะเห็นไหม แสดงว่าตั้งพินเรียบร้อย เอาใหม่ กี่นาที2 นาที
ตอนนี้2:47แล้วเนี่ย
กลับไปก่อน อยู่หน้านี้ ใส่เข้าไป ป้าบ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
ไม่เกิน10 นาทีนะ
ครับไม่เกินครับ กดเข้าไปถ้าบั๊กนี้ไม่ผ่านแล้วก็ไปบั๊กหนึ่งตรงนี้ กดถัดไป ขึ้นมา ทีนี้เราจะเอาบั๊กตรงนี้เขาเรียกว่าบั๊ก Wi-Fi ไม่ทัน
ต้องทำให้เร็วกว่านี้ใช่ไหม
นี่ ต้องเร็วกว่านี้ นะครับมันจะมีตรงนี้นิดเดียว เราไปดู ปรับไม่ทันอีกแล้ว กด Wi-Fi ถัดไป กดซิมเข้าไป กด เอ้าไม่ทันนิดเดียว กดถัดไป ใส่ซิมเข้าไปพินซิม อ้าว กดถัดไปก่อน กดถัดไป มาไหมทันไหม ไม่ทัน เอาใหม่ ยัดซิมเข้าไปกดถัดไปให้อยู่หน้านี้ จะเอาบั๊กหน้านี้1 2 3 4 5กดโอเคไม่ทันอีกละ กดข้ามไป ใส่เข้าไปแล้วกดถัดไป 1 2 3 4 5
ไม่มี ไม่มีเลยด้วย
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ทันมันไม่มีเลยด้วยเมื่อกี้
ไม่มีบั๊กเลยใช่ไหม กดเข้าไปกดถัดไป 1 2 3 4 5ปาบ
ไม่มี
ยังไวเลย ไวมากมาก
ก็บอกแล้วให้เร็วกว่านี้
เนี่ยลอง
ไม่ต้องนับ1 2 3 4 5ก็ได้ทำไปเลย
นี่ไงโอ้ย
เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องนับ1 2 3 4 5ก็ได้
อ้าวกดถัดไป กดถัดไป 1 2 3 นี่ทันแล้ว เอ้าไม่ทัน
มันทันแล้วแต่ว่าระบบมันใช้ไม่ได้
ใส่เข้าไปกดถัดไปกดถัดไป
มันทัน จริงๆมันทันแล้วแต่ว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ
1 2 3
ต้องมือเร็วแน่นอน
ต้องเร็วมาก
เครื่องนี้มันเก่ามันก็ทำยาก
ถึงจะเก่าแต่เก่า10 นาทีจะทันไหมเนี่ย
6 นาทีแล้วนะ อันนี้เวลาที่ใช้ ส่วนเวลาที่อัดก็7 นาทีแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ได้เลยเมื่อกี้
ทันไหม ทันไหมครับ
ทันมั้ง
นั่นไง
ทันเหรอ
อาการนี้เขาเรียกว่าทัน
ว้าว
อาการนี้เขาเรียกว่าทัน จะดูว่า10 นาทีไหมกด FRP
8 นาทีแล้วนะ ที่อัดอะ ส่วนตรงนี้ก็7 นาที 44 วิ
ดูดิตรงนี้ดิ ดูตรงนี้สิ
มันเป็นบั๊กที่ทำยาก แต่ถ้าทำอะไร แต่ถ้าทำได้แล้วก็โอเคเลย
ต้องไวกว่านี้ ตอนนี้กำลังติดตั้ง Google Manager
8 นาทีแล้วนะ
8 นาทีแล้วทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เนี่ย เอาโหลดไปไหนแล้วเนี่ย
มันเปิดไม่ได้เหรอ
เปิดไม่ได้เปิดได้แล้วโหลดได้แล้วเนี่ยกำลังติดตั้งอยู่เนี่ย
ตอนนั้นเห็นติดตั้งเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
นั้นมี2ตัว ใช้ Google Manager แล้วก็ FRP Bypass ตั้งชื่อเขาใช้ อัน ล็อกปากน้ำ95 อันล็อกปากน้ำ95ไป เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่าน ขออนุญาต
ระหว่างนี้ก็ดูไอ้นี่ไป
อ้าวใส่เข้าไป9นาทีทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เราไปดูดิ ผ่านหรือยังผ่านหรือยัง ถัดไปสิ น่าจะเลย10นาทีได้ดูแล้ว นี่ไงเพิ่มบัญชีแล้ว ถ้าบัญชีแล้วตรงนี้มีคำว่าข้ามก็เป็นอันเสร็จ ในการปลด Gmail เห็นไหมไม่คืนค่า ถัดไป ไม่ใช่ตอนนี้ข้ามเลย อันนี้ถัดไป ยอมรับ ยังไม่ใส่กดตกลง
เกิน10 นาทีแล้ว
เกิน10นาทีมานิดนึง กดออกตรงนี้กดถัดไป
มันมีประโยชน์ไหมแอปพวกเนี้ย
กดข้ามกดข้าม
ถามว่าแอปพวกนั้นมันมีประโยชน์ไหม
เสร็จ เวลา10นาทีเท่าไหร่
10 นาที 56
56 โอเคมาดูว่าแรมเท่าไหร่แรมเท่าไหร่ตัวนี้ A10
กดหยุดแล้ว
90มัน14ได้นี่ไงเมื่อกี้บอก10นาที56
เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้ ไปดูรอมไปดูแรมกันเข้ามาดูที่
นี่มันเวลา มันไม่ใช่เวลาอาด
เวลาเท่าไหร่2 นาที
มันเป็นเวลา14 นาทีนี่คือเวลา
ร้อนเวลาปัจจุบัน ที่เก็บ
มันไม่ใช่เวลาอัด
นะไปดู32จิกนะครับไม่ใช่16นะครับ A11 ไปดูแรมกี่จิกครับ แรม2แรม2รอม10รอม32พอได้ไหม พอได้ไหมครับ
สมัยนี้เขาแรม4ขึ้นกันหมดแล้ว
โอเค ก่อนจบงานเราไปเปิด OEM แล้วรีเซ็ตอีกครั้งนะครับรีเซ็ตทำไมรีเซ็ต Gmail ของเรา Android 9 A10
Android 9เลยเหรอ
U1 นะครับตัวนี้หมายเลขรุ่นตัวนี้ ไปปลด โหมดพัฒนา โหมดพัฒนา ทางเลือกผู้พัฒนา ก็ไปเปิด OEM อันนี้ฮะมันล็อกตัวนี้ฮะ Gmail แล้วก็เปิดตัวนี้ USB ตกลง เสร็จแล้วไม่อยากรีเซ็ตไม่อยาก กดรีเซ็ตหมดเลยรีเซ็ตค่าโรงงาน ลบ เรียบร้อยโรงเรียนณ chiangkham ใช้เวลากี่นาทีครับ
13 นาทีในการอ่าน แล้วตรงนี้ก็10
13 นาที
นาทีเกือบ11 นาที
โอเควันนี้ช่างแดง chiangkham ขอจบ การ ปลด Gmail A10 ไว้เท่านี้นะครับ โอกาสหน้า มีอะไรมาใหม่ๆจะลงคลิปให้ดูนะครับฝากกดติดตามฝากกด ให้กำลังใจกันได้นะครับ สวัสดีครับ